เนี่ยเดี๋ยวเราไปเอาไอแผ่นเราไปถ่ายบูมแมลงนั่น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  ฉันชอบอ่ะเออแบบ
เออ
มันจอย
นี่จ้าลิปหมี
เธอล่ะ
อุ้ยฉันก็มีเหมือนกัน
ลิปหมีไหนไหนไหนดูซิ
เหมือนอ่ะไม่ของฉันของแท้เลย
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ศูนย์หนึ่งอันนี้อ่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าโอ้ย
อุ้ยสวย
ฉันก็มีค่ะอะไร
ต้องซื้อบ้างแล้วแหละ โอ้ยสวยสวย
เหมาะกับ ฉันว่าเหมาะกับผิวสีฉันปะ
เหมาะ
เหมาะใช่ไหม
นาฬิกาสวยเหมาะกับเธอมากเลยอ่ะ
หน้าตาก็ดำสิวก็ใหญ่เริ่มเทิมยังใส่นาฬิกาสีชมพูอีกเหมาะมากมั้ง
หน้าฉันมีสิว มันไม่เหมาะกับฉันหรอ แล้วคนอย่างฉันไม่มีสิทธิ์ใส่นาฬิกาสีชมพูหรอ
อุ้ยแกไม่เป็นไรหรอกแกไม่ต้องไปสนใจกับพวกพวกนั้นหรอก ใช
ใช่
อืม ขอบคุณพวกแกมากนะ เนี่ย พวกเธอจะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหม
ใช
โอ่เค งั้น เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เนาะ เจอกัน เจอกันพรุ่งนี้นะ
ไม่ต้องไปคิดมากล่ะ
ฉันไม่คิดมากหรอกมีเพื่อนที่ดีแบบพวกเธอใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวคืนนี้เราคอกันดีกว่าเนาะ
โอเค
บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกัน
บาย หรือจริงๆแล้ว หน้าเราคงมีสิวใหญ่ หน้าก็ดำ ไม่เหมาะกับสีชมพูแล้วแน่ๆ อ๋อ เรามาหายาลดสิวกันดีกว่า อืม ในที่สุดยาลดสิวของฉันก็มาแล้ว ถ้าฉันกินขวดนี้หมด ก็ต้องหายแน่นอนเลย ตื่นมาพรุ่งนี้หน้าฉันคงสวยไร้สิวแน่นอน โอ้ย ในที่สุดหน้าฉันก็ใสไร้สิวสักที มั่นใจละกับการไปเรียนวันนี้ ไปเรียนดีกว่า ไม่เป็น เป็นไงบ้าง
เฮ้ย วันนี้หน้าใสจัง
ไปทำอะไรมา
จริงเหรอเนี่ย ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรมาหรอก ไปไปกันไปไหนกันดีกว่า ใครชอบกะเพราเธอ
ใช่
ผัดเผ็ดข้าวหมกเธออะไร แกงส้ม
มึงทำไมอีปอบมันหน้าใสขึ้นวะ อืมหน้าใสแบบนั้นเดี๋ยวมันก็มีสิวนั่นแหละ ไปเถอะ
อีดำอะไรของพวกเธอเนี่ย
อาทิตย์ก่อนหน้ายังใสอยู่เลยอ่ะ
แล้วทำไมอาทิตย์นี้หน้าฉันก็ยังใสเหมือนเดิมนี่
ก่อนออกจากบ้านได้ส่องกระจกบ้างไหมเนี่ย
ฉันก็ส่องอยู่ทุกวันนะ
อุ้ย
นี่เธอ
หาหมอไปหาหมอ ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่คะพี่คะอ่ะพอดีว่าพี่หนูเป็นอะไรไม่รู้ช่วยโทรหน่อยได้ไหม
ได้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 ครับ ฮัลโหลคุณหมอครับ
ครับ ว่าไงครับ
เชิญมาห้องพยาบาลโรงเรียนแสงทองวิทยาหน่อยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวหมอจะรีบไปนะครับ เพื่อนน้องเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นลมมาค่ะก่อนหน้านี้กินยาตัวนี้
ให้หมอดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีออยแล้วก็เลขที่ใบจดแจ้งด้วยนะ
แล้วออยคืออะไรคะ
อย.ย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการปกป้องและคุ้มครองผู้บริโภค โดยเครื่องหมายอย.นั้นเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้ผู้บริโภคทราบว่า ผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆ ได้ผ่านการพิจารณาด้านประสิทธิภาพ คุณภาพ และความปลอดภัย ถูกต้องตามมาตรฐานเกณฑ์การผลิตครับ ซึ่งในเคสของเครื่องสำอางก็จะมีเลขที่จดแจ้ง ทั้งเลขที่จดแจ้งและเลขอย.เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับ ขอให้เพื่อนน้องเลิกกินยานี้นะครับ ก็คืองดเลยไม่ต้องทาน โอเค แล้วก็พักพวกครีมทาหน้าอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาช่วยเพื่อนหนูค่ะ
แล้วนี่พวกเธอยังมีหน้ามาซ้ำเติมให้ฉันเหรอ
พวกฉันขอมาขอโทษได้ไหมล่ะ พวกเราขอโทษนะ แค่พวกเธอไม่ไปทำกับใครต่อแบบนี้ ฉันก็โอเคแล้ว ทีหลังเธอก็อย่าคิดว่าเรื่องการบูลลี่มันจะเป็นแค่เพียงสนุกปากของเธอ
แต่พวกเรา
แต่คนที่โดนมันไม่ได้สนุกด้วยเลย
พวกเราขอโทษจากใจจริงนะ
อืมไม่เป็นไรหรอก